ต้องบอกเลยนะคะว่าโชว์ที่ผ่านมาคือน่ารักมาก เชื่อว่าทุกคนนะคะ น่าจะอยากไปทำความรู้จักพี่ๆแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะชวนคุยว่าแบบเอ้ยคุยแบบว่ากับพวกเราหรือพี่บะหมี่นะคะ ก็สามารถส่งเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ Facebook Fanpage นะคะ Mono 29 Music Station ค่ะ
ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ อยากให้พวกเราและพี่บะหมี่เนี่ยทำอะไรก็สามารถ request มาได้นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราให้พี่บะหมี่เนี่ยแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะบะหมี่นะคะหรือว่า BameeKT ค่ะ
เย
เย้้
ชื่อเราเหมือนกันเลยนะคะ
ใช่
บะหมี่กับมัดหมี่
คล้าย
บะหมี่มัดหมี่นะคะอ่ะค่ะ
เออ อ่ะก็ยินดีต้อนรับนะคะพี่บะหมี่สู่รายการของเรานะคะอ่ะอยากจะรู้ถึงเพลงมากว่าเพลงนี้คือแบบว่ามันสดใสมากๆเป็นยังไงบ้างคะที่ได้ปล่อยเพลงนี้
ค่ะ
ก็รู้สึกเลยว่าดีใจมากๆที่ได้ปล่อยเพลงเพราะว่าจริงๆแล้วตัวพี่อุ๊ยต้องเรียกแทนตัวเองว่าพี่ <laughs> ตัวหมี่แล้วกัน
ค่ะ
ได้ค่ะ
<laughs> ตัวหมี่เองนะคะก็คือเคยเป็น girl group มาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ทำเขาเรียกว่าอะไรได้เป็นบทบาทแบบว่ามีหลายคนในวงแต่ว่าตอนนี้ออกมาในฐานะศิลปินเดี่ยวหรือว่าเป็นแบบว่าโชว์คนเดียวเลยใช่ก็รู้สึกว่าแบบภูมิใจในตัวเองแล้วก็รู้สึกดีมากเลยที่ได้ทำผลงานอะไรของตัวเองออกมาสู่ Public แบบนี้นะคะ
อืม แต่เก่งมากๆเลยค่ะออกมาทำคนเดียวใช่ไหมคะแล้วเพลงนี้เกี่ยวกับอะไรอะคะคอนเซปต์แบบล็อกมงให้เธอคนเดียวนี่มาจากไหนอะคะ
โอ้ยขอบคุณนะคะใช่
อืม
ก็คือตรงตัวเลยเนาะแบบว่า feel แบบว่าเฮ้ยเราไปชอบคนคนเนี้ย
ค่ะ
เราอะล็อกมงเขาไว้เลยแบบต่อให้เราเจอใครอีกเราก็ไม่ได้ชอบอีกแล้วเราก็เหมือนกันว่าเขาอะก็ล็อกมงให้เราไปชอบเขาเหมือนกัน
อ
อ๋อค่ะ
feel นั้น
าอันนี้คือมาจากประสบการณ์ส่วนตัวไหมคะ
ค่ะ
เฮ้ยมันก็ต้อง feel นั้นแล้วก็แบบ
เอ
<laughs>
ว่าของเพื่อนๆด้วยเนาะส่วนมาก
อ ค่ะ
เออ
ก็เกิดขึ้นได้กับทุกคนอยู่แล้วล็อกมง
ค่ะจริงค่ะ
จริง อาได้ยินมาว่าเพลงนี้เนี่ยพี่บะหมี่เองก็คือทำเองแบบแทบทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือด้วยความที่แบบว่าเราเริ่มมาทำอะไรเป็นของตัวเองครั้งแรกอันนี้ก็คือแบบว่าทำเพลงก็เริ่มมาจากส่วนตัวเป็นคนที่ชอบแต่งเพลงอยู่แล้วใช่คือหมี่ก็เป็นคนที่แบบว่าชอบเขียนเพลงคิด story หรือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรแต่งออกมาเป็นเนื้อเพลงอยู่แล้วแล้วก็สต็อกไว้จนกระทั่งวันหนึ่งมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเก็บไว้นานมากแล้วไม่รู้จะทำยังไงกับมันก็เลยรู้สึกว่าเรามีเงินทุนนี่เรามีเงินก้อนที่ตัวเองเก็บมาจากการทำงานอะไรเงี้ยก็ลองเอามาลงทุนอะไรสักอย่างที่เราชอบละกันก็เลย ไปค้นหามาว่าเราจะเริ่มทำเพลงได้จากที่ไหนยังไงแล้วก็ไปเจอนี่พี่มิกวงวิชแล้วเขาก็แบบว่ารับทำ beat เขาดังมากใน TikTok แล้วเราก็เลยแบบไปทักไปหาเขาว่าเขาสนใจแบบว่าช่วยเราไหมแล้วซึ่งเขาก็แบบว่าเฮ้ยพอฟังแล้วคุยไอเดียกันแล้วมันเกิดแบบว่าต่อยอดอะไรต่างๆได้แล้วมันก็เลยออกมาเป็นซิงเกิลแรกก็คือเพลงล็อกมงใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมก็คือเราโทรไปหาเขาเองเลย
ใช่เรา LINE ไปหาเขา contact เขาตลอดเลยว่าแบบเราต้องการอะไรแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่ว่าจะยากตรงที่เราต้องหา reference เพลงที่เราชอบ
อืม
อืม
หรือว่าแนวเพลงที่เราอยากจะให้ออกมาเป็นเพลงเนี้ยกว่าจะเป็นเพลงนี้คือยากมาก ใช
ใช้เวลานานไหมคะแบบตอนแต่งเพลงนี้
่ จริงๆแต่งเพลงเนี้ยไม่ยากเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพี่เป็นคนแบบชอบคิด story อะไรอยู่แล้วใน
เออ
ค่ะ
หัวเนาะแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยการแต่งเพลงอะมันง่ายแต่ว่ามันไปยากตรงการทำดนตรีเพราะว่าคนที่เขาทำให้เราเขาก็ต้อง
อื ม
get ด้วยว่าเราอยากจะสื่ออะไรเพลงมันจะต้องสนุกขนาดไหนเช่นเราต้องแบบเราถึงขั้นแบบบอกเขาเลยนะว่าเราอยากได้เสียงติ้งอะไรอย่างเงี้ยต้องทำเสียงให้เขาฟังใช่แล้วก็หา
อา
reference หาอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่งคุยกับเขา
ค่ะเรามาที่ MV กันบ้างดีกว่าค่ะ คือดู MV เมื่อกี้คือแบบน่ารักมาก อยากรู้ว่าบรรยากาศตอนทำ MV เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะพี่บะหมี่
ก็เหมือนเดิมเพราะว่าทำเอง <laughs> ใช่แต่ว่าโชคดีที่มีทีมเพื่อนๆเพื่อนสนิทนี่แหละที่แบบว่าช่วยหมดเลยทุกอย่างก็ไปคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยเนี่ยทำเพลงออกมาเสร็จแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเพื่อนก็พอดีเป็นช่างกล้องเป็นตากล้องแล้วก็มีคนแบบว่าเออช่วยคิด
โอ้โฮ
costume ช่วยแบบดูเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยได้หมดเลยแล้วก็มันเป็นความโชคดีของเราที่มีคนรอบตัวเป็นคนที่แบบ
ค่ะ ใช่
support เราขนาดนี้ใช่แล้วก็ผลงานเนี้ยจะออกมาไม่ได้เลยถ้าไม่มีเพื่อนๆทุกคนใช่ค่ะก็อุ๊ยถ้าบอกชื่อเนี่ยจะไม่หมดนะเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ตัวเองด้วยอะเพราะว่าตอนถ่ายเนี่ยคือนอกจากเราเป็นนักแสดงเป็นศิลปินในเพลงตัวเองแล้วเราต้องคิดในหัวไปด้วยว่าต่อไปซีนต่อไปจะทำอะไรจะอะไรต่ออย่างเงี้ยก็ยากอยู่
ค่ะ ค่ะ เรียกได้ว่าแต่ละคนคือต่างช่วยกันจะได้มี
อืม
MV นี้ขึ้นมาใช่ไหมคะพี่บะหมี่ค่ะ
ใช่
แต่บอกเลยว่าพี่บะหมี่คือเก่งมากอะ
โอ้
เก่ง
คือแบบ
ขอบคุณนะคะ
มากจริงๆ
ทำแบบแทบทุก process ของ
ใช
ค่ะ
เพลง่นี้เลยจนออกมาเป็นเพลงที่แบบน่ารักขนาดนี้แต่เมื่อกี้นี้คือแบบแอบดู MV คือมันแบบชมพูมากมันมีความแบบชมพูชมพูแบบทาง
เนอะบาร์บี้บา
ใช
MV เออมันแบ่บบาร์บี้มากอย่างวันนี้background
ใจเนอะเฟิร์น
ของเราก็คือดูบาร์บี้สุดๆเลยคืออยากจะถามพี่บะหมี่ว่าเป็นคนแบบชอบสีชมพูชอบบาร์บี้แบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ค่ะ
อาจริงๆแล้วเป็นคนชอบตุ๊กตาบาร์บี้อยู่แล้วแต่ว่าเอาจริงๆนะไม่คาดคิดว่ามันจะออกมาชมพูชมพูขนาดนั้นจริงๆเพราะว่ามันเป็นซิงเกิลแรกจริงๆรู้สึกว่าอยากจะโชว์ความสนุกสดใสให้ทุกคนเห็นมากกว่าเป็นภาพจำแรกเพราะว่าจริงๆเราก็เป็นคนตลกเป็นคนร่าเริงนั่นแหละก็เลยทำเพลงสนุกออกมาก่อนแต่ว่าถ้าสมมุติจะให้แบบว่าเป็นตัวเองเลยอะก็ความจริงไม่ได้ชอบอะไรหวานแหววขนาดนั้นจะเป็นเพลงที่2เพลงที่3ที่ปล่อยแล้วมากกว่าจะออกแนวแบบโตขึ้นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นสีออกมินิมอลหรืออะไรอย่างนั้นมากกว่าใช่
อืม เออ ค่ะ อืม อา
ค่ะ
ก็เหมือนเป็นเพลงแรกเนาะก็เลยอยากจะโชว์ความสดใสมันก็เลยได้
เป็นเพลงแรก ใช
ค่ะ
ออกมาแบบชมพูแบบนี้
่ ฟรุ้งฟริ้ง
ค่ะ
เออ
แล้วที่พี่บะหมี่บอกว่าพี่บะหมี่ทำเองแบบเยอะมากๆเลยอยากรู้ว่า part ไหนที่ยากที่สุดคะตั้งแต่ทำ MV เพลงนี้มา
จริงๆพี่รู้สึกว่าแต่ละ part มันมีความยากที่แบบไม่เหมือนกันเพราะว่าอะอย่างเรื่อง
ค่ะ
part แต่งคำร้องใช่ไหมก็คือมันจะยากตรงที่พอมันเป็นภาษาของเราอะเรารู้สึกว่ามันโอเคแล้วแต่พอไปให้เพื่อนฟังหรือว่าให้คุณพ่อให้คนในครอบครัวฟังมันก็จะมี feedback กลับมาว่าเอ้ยคำนี้มันแปลกๆเราก็ต้องกลับมาแก้ใหม่อะแล้วพอเป็น
ค่ะ
part การทำดนตรีพอเราไปคุยกับพี่คนทำเพลงพี่มิกเนี่ยเราคิดแบบนี้แต่สิ่งที่เขาทำออกมา มันก็จะมีแบบว่าด้วยความที่เขาเป็นคนทำให้เราเราไม่ได้ทำเองอะเนาะใน part ดนตรีเพราะมันค่อนข้างยากมันก็จะมีความแบบยังไม่ตรงกันแต่กว่าจะตรงก็ใช้เวลาแต่สุดท้ายเขาก็ทำให้ตาม
ค่ะค่ะ
ref เราเลยนะ
อืม
ใช่แล้วก็มาจนถึง MV ก็คือมันยากตรงที่เราต้องหา connection หาคนรอบข้างด้วยความที่พี่ทำเองก็จะมีเรื่องทุนที่เราใช้เองทั้งหมดเลยก็ต้องควบคุมการผลิตของตัวเองทั้งหมดก็จะต้องดีลคนดูคนคือ
ค่ะ
มันยากตรงนี้นี่แหละใน part สุดท้าย
ค่ะ ค่ะโหแต่เรียกว่าฟังมาแล้วแต่ละ
อืม
part ก็คือดูยากแตกต่างกันไปแต่ก็
ใช่
ได้ออกมาเป็น MV ที่ลงตัวแบบนี้นะคะ
อยากรู้เลยค่ะว่าพี่บะหมี่เองชอบ part ไหนมากที่สุดแบบจนจบกระบวนการ part ไหนคือแบบชอบที่สุดคะ
part ไหนเหรอชอบ part ตอนปล่อยเพลง
อ๋อเฉพาะ
ใช่
เพราะว่ามันเสร็จแล้วหรือเปล่า
ใช่เพราะมันเสร็จแล้วแบบว่าส่วนมากเพลงแต่ละเพลงที่ทำอ่ะจะพยายามทำให้เกินเดือนครึ่งเพราะว่ามันจะมีระยะเวลากว่าที่เราจะปล่อยเพลงพอเราทำเพลงเสร็จเราส่งไปให้พี่จะมีแบบว่าเหมือนพี่คนทำที่เขาจะปล่อยเพลงพี่คนนี้อีกคนนึงพอเราส่งเพลงไปให้มันจะใช้ระยะเวลาประมาณ1อาทิตย์กว่าเพลงจะปล่อยช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่เราลุ้นมากว่าเมื่อไหร่เพลงเราจะปล่อยแล้วพอ
อืม
ค่ะ
เที่ยงคืนอ่ะก็จะ standby รอเพลงตัวเองละใน
โอ้
อา
feel นั้น
อยากรู้เลยค่ะว่าพี่บะหมี่คือเก่งแล้วก็ครบเครื่องขนาดนี้มีใครเป็นไอดอลบ้างไหมคะ
จริงๆมีอยู่2คนอะถ้าเป็นฝั่งต่างประเทศก็จะเป็นชอบนิกิเพราะว่าเป็นคนที่ชอบคนจากความสามารถแล้วก็คือนิกิเขาก็คือคล้ายๆกันเลยเป็นทั้งนักร้องแล้วก็เป็นนักแต่งเพลงด้วยแล้วเขาเล่นดนตรีเล่นกีตาร์เล่นเปียโนอะไรแบบเนี้ยคือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยกว่าที่
ค่ะ ค่ะ
อืม
เขาจะไปแล้วตอนนี้เขาโด่งดังมากอยู่ค่าย 88 Rising เนาะเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเป็นอะไรที่แบบดีใจกับเขามากๆเลยส่วนถ้ามาฝั่งไทย ก็จริงๆชอบหลายคนเลยชอบพี่อิงค์วรันธร
ค่ะ
อืม
ชอบนี่น้องพิมวสุจริงๆชอบน้องพิมวสุเพราะว่าได้ดูรายการ789เนาะแล้วแบบว่าน้องเขามาจากแบบว่าเขาเรียกว่ามีพัฒนาการในการร้องการเต้นแบบทุกอย่างดีมากก็อย่างที่บอกว่าชอบคนจาก
อืม
<chuckles> การมีแบบว่าพัฒนาการใช่ค่ะ
อาทีนี้อยากรู้ถึงแรงบันดาลใจของพี่บะหมี่ดีกว่าว่าอะไรคือแบบแรงบันดาลใจที่ทำให้แบบเราปล่อยเพลงออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ใช้ความรักความชอบขับเคลื่อนชีวิตอยู่แล้ว
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเราคือหมี่อะเป็นคนที่เติบโตมาในครอบครัวที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่เล่นดนตรีร้องเพลงแต่ว่าตอนเนี้ยคุณแม่เสียไปแล้วตั้งแต่อายุ13เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยดนตรีมันอยู่กับเราในทุกๆช่วงเลยแม้ตอนที่เราแบบ
อืม
happy ที่สุดหรือว่าเศร้าที่สุดก็เลยรู้สึกว่าอยากจะใช้ตรงเนี้ยในการแบบขับเคลื่อนชีวิตตัวเองให้ไปในทุกๆทิศทางเลยก็เลยทำเพลงไม่หยุดเลย <chuckles> ใช่ค่ะ
อาค่ะ แอบเห็นมาว่านอกจากแบบว่าร้องเพลงเองเนี่ยก็คือเรียนการแสดงด้วยคือตอนมหาลัยเนี่ยพี่บะหมี่นะคะเขาเรียนการแสดงก็เลยแบบแอบอยากรู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราชอบแบบการแสดงหรือว่าชอบร้องเพลงมากกว่ากันเพราะทำไมถึงแบบไปเลือกเรียนการแสดง
อา ใช่ก็จริงๆแล้วเป็นคนถ้าร้องเพลงไม่ได้เรียกว่าชอบเรียกว่ารักเพราะว่ารักมาตั้งแต่เด็กๆเลยแต่ว่าการแสดงอะรู้สึกว่าเป็นโชคดีที่เราได้รู้ตัวเร็วแล้วก็ได้เลือกที่จะเข้าไปที่มศวการแสดงและกำกับการแสดงนะคะก็คือมันทำให้เราเป็นเราอยู่ถึงทุกวันนี้เลยทั้งได้กล้าแสดงออกได้แบบว่ามีการแบบว่าพัฒนาตัวเองมากขึ้นก็ขอบคุณมศวคณะนี้มากๆใช่เพราะรู้สึกว่า
อืม
เออมันร้องเพลงมันชอบร้องเพลงอย่างเดียวไม่ได้มันต้องแสดงได้ด้วย
ค่ะ
เออ
แล้วก็นี่แอบไปส่องมาว่าตอนปีใหม่เนี่ยได้ขึ้นโชว์ที่ไอคอนสยามด้วย ช่วยเล่าแบบว่าความรู้สึกตอนขึ้นให้ฟังได้ไหมคะ เพราะว่าแอบได้ยินมาว่าคนเยอะมาก
ใช่ คือเวทีที่ไอคอนสยามเป็น 360 องศา จะแบบมีคนดูรอบทิศเลยแล้วก็มีคนบนเรือด้วย
ค่ะโอ้โฮ
ใช่ เพราะว่าติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ
โอ้โฮ
แล้วก็มีคนแล่นเรือดูอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกท่านเลยนะคะที่ให้ BameeKT ได้ขึ้นไปบนเวที ได้ไปร้องอย่างนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าคนเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็ส่วนมากก็คือจะมาแบบว่ามาเคาน์ดาวน์ด้วย แล้วก็มาเพื่อฉลองความสุขกับครอบครัว แล้วก็มาดูศิลปินต่างๆด้วย
ค่ะ
ก็รู้สึกเป็นโอกาสที่ดี
ค่ะ อยากรู้ว่ามีความรู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆบ้างไหมคะ เพราะว่ารู้สึกว่าคนไปรอที่ไอคอนสยามคือเยอะมาก
เออ แล้วก็มี line up ศิลปินที่แบบ
ใช
ใช่ค่ะ
ดังเต็มไปหมดเลย
่ จริงๆมันไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นเพราะว่าเราไม่ได้โชว์คนเดียวแบบร้องกับ backing track อย่างนั้นไม่ใช่แต่ว่าเราร้องกับ
อ๋อค่ะ
band เรามี band ไปมันก็เลยรู้สึกว่าอุ่นใจ
อ๋อ ดูมีเพื่อนอะไร
อืม
ใช
อย่างงี้ใช่ไหมคะค่ะ
่
มาถึงตอนนี้แล้ว อยากฟังมานานแล้วนะคะก็คืออยากให้พี่บะหมี่เนี่ยร้องท่อน
ค่ะ
Hook แบบสดๆตรงนี้ให้ฟังได้ไหม
อุ๊ย ได้เลยค่ะเอาเลยนะ ก็ฉันน่ะล็อกมงไว้เธอคนเดียวก็เธอน่ะน็อกเอาแล้วทุกๆคนเลยก็ฉันน่ะล็อกใจไว้แค่เธอเธอชนะตั้งแต่เริ่มเลย
โอ้ย
ก็ฉันน่ะล็อกมงไว้เธอคนเดียวและมีข้อแม้ข้อเดียวแค่เธอมาเป็นของฉัน ก็ฉันน่ะล็อกมงไว้เธอคนเดียวจะไม่เหลือที่ใคร
โอ
ละมุนมากเพราะ
้ย
ขอบคุณค่
มาก
เพราะมาก
ะ
คือแบบร้องสดแล้วคือมันเหมือนแบบที่ฟังในยูทูบแบบเป๊ะๆเลย
จริงๆ ใช่ค่ะ มาถึงคำถามข้อนี้ดีกว่า รู้สึกว่าพี่บะหมี่เป็นคนที่ครบเครื่องมากๆ อยากรู้ว่าถ้าขอพรได้หนึ่งข้อเนี่ยพี่บะหมี่อยากจะขออะไรให้ตัวเองคะ
ก็จะขอให้เพลงที่ทำหรือว่าสิ่งที่ทำอยู่ประสบความสำเร็จมากๆ เพราะว่าปกติอะไม่เคยขออะไรให้ตัวเองเลย
ค่ะ
ปกติจะขอให้แบบขอให้ให้พ่อแข็งแรงหรือขออะไรอย่างงี้ใช่เปล่าแต่รู้สึกว่าถ้าสมมุติเราประสบความสำเร็จเราก็สามารถดูแลพ่อหรือสามารถทำอะไรอย่างอื่นที่เราสามารถอยากจะทำได้
ค่ะ ค่ะ
โอ้โฮคือรู้สึกว่าแบบพอคุยกับพี่บะหมี่อะรู้สึกว่าแบบพี่บะหมี่เป็นคนที่แบบมี passion แบบสูงมากๆแล้วคือเหมือนแบบทำงานด้วย
ใช่
passion ของตัวเองมากๆเลยเนาะวันนี้เราก็แบบได้ทำความรู้จักพี่บะหมี่มากขึ้นแต่ว่าเราเนี่ยมีเกมนะคะที่จะมา
ค่ะ
challenge พี่บะหมี่กันแต่จะเป็นอะไรเดี๋ยวรอดูเนาะแต่ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราส่งทุกคนนะคะไปฟังเพลงกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
กลับมาถึงเบรกสุดท้ายกันแล้วนะคะ อย่างที่ได้บอกไปนะคะว่าเราเนี่ยจะมีเกมนะคะมาให้พี่บะหมี่ได้เล่นกัน ซึ่งเกมนะคะก็มีชื่อว่า BameeKT Challenge ฉันชอบจุดจุดจุดค่
นี ซึ่ง challenge นี้นะคะก็คือเหมือนกับเกมถามปุ๊บตอบปั๊บ
ค่ะ
ซึ่งเราเนี่ยจะแบบถามคำถามเนาะแล้วก็ให้พี่บะหมี่เนี่ยได้ตอบโดยใช้เวลาเพียงแค่ 3 วินาทีเท่านั้นเออ
ค่ะ ซึ่งมันมีกับเฟิร์นนะคะจะนับ 3 2 1 แล้วก็ให้พี่บะหมี่เนี่ยได้ตอบ
ตอบเลยทันที
แต่ว่าคำถามเนี่ยก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับพี่บะหมี่เองหรือว่าแบบเกี่ยวกับรอบตัวของเราอะไรเงี้ยชิลๆเลยค่ะ
จริงเอาเป็นว่าคำถามไม่ยากพร้อมไหมคะ
ค่ะ
โอเคพร้อมก็ได้
พร้อมก็ได้ค่ะอ่ะเรามาเริ่มกันดีกว่าค่ะ
<laughs> พร้อมก็ได้นะคะ
<laughs> นะคะ
เฟิร์น
อ่ะ คำถามแรกนะคะก็คือสถานที่ที่อยากไปที่สุดตอนนี้ค่ะ
3 2
3 2
ทะเล
1 ทะเลทำไมถึงเป็นทะเลคะ
1 อุ้ยเขาตอบเร็วมาก
ไม่ใช่อะไรช่วงนี้ดูพี่จองกับคาเรนบ่อย
โอ้
เออ
แล้วมันนึกออกแบบไวที่สุด
เรียกได้ว่าเป็นคนต่างชาติแต่ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยหนึ่ง
อันนี้จริงชอบมาก
ค่ะ
อ่ะ
มา
มาต่อที่คำถามถัดไปค่ะง่ายมากเมื่อเช้ากินอะไรคะ
อุ้ย
3 2 1
3 2 1
ข้าว
ข้าวข้าวอะไรคะ
ข้าวกับอะไรคะกินข้าวเปล่าเหรอ
ข้าวกับเห็ดทอดโอ้ยตอบ
ข้าวแบบอุ้ย
อุ้ย
ทันไหม
healthy มาก
เอาละมื้อเย็นนี้
อุ้ยดูแบบดูดีปะคืออร่อยมากเป็นมังเป็นอาหารมังสวิรัติ
อ๋อเป็นอาหารมัง
แต่ว่าไม่ได้กินมังนะแต่ว่าคุณย่าชอบซื้อใช่
อ๋อแต่ก็ชอบกินด้วยใช่ไหมคะ
ก็เลยชอบกินคือมันอร่อย
ค่ะมาค่ะคำถามถัดไปค่ะเฟิร์น
อุ้ย ตื่นเต้น
อ่ะของที่อยากได้ที่สุดค่ะ 3 2
3 2 1
บ้าน
1
บ้าน
ใช่
อุ้ยเป็นสิ่งใหญ่มากเลยเนาะ
มี แบบคิดไหมคะว่าเป็นอยากได้บ้านแบบสไตล์ไหนแบบ
ใหญ่มาก จริงๆอยากซื้อบ้านเป็นของขวัญให้ตัวเองก็คือแบบว่า
ซื้อ
อืม
อยากซื้อในปีหน้าหรืออีกปีถัดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าชอบอยากมีพื้นที่ของตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็แบบว่าใช่จะได้ทำนู่นทำนี่ของตัวเองได้
แสดงว่าอยากซื้อเป็นบ้านจัดสรรใช่ไหมคะ
ใช่บ้านเดี่ยวอะไรอย่างงี้
ต้องอยากได้กว้างมากไหมคะหรือว่าแบบเราอยู่เองสบาย
เออ
อยากได้แบบมีสวนด้วยเพราะว่าเลี้ยงน้องหมาตัวใหญ่มาก
ๆโอ้ยเลี้ยงน้องหม
อุ้ย
ใช่อลาสกันมาลามิว
า สายรักน้องหมาเหมือนกันเลยนะคะเฟิร์น
เดี๋ยวเปิดรูปให้ดู
อุ้ยต้องและต้องและ
อุ้ยอยากเห็นเลยต้องน่ารักแน่ๆเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่
อ่ะมาต่อกันที่คำถามถัดไปนะคะ feel แบบ
เฮ้ย ตื่นเต้น
สาวๆหน่อยเพื่อคำถาม
ค่ะ
feel แบบสาวๆก็คือแบรนด์น้ำหอมที่ชอบค่ะ 3 2
อ่ะ 3 2 1 เบอร์เบอรี่โอ้โหเป็นกลิ่นเอ้ยเป็นตัวสีที่
เบอร์เบอรี่ โอเค
top top เลยหรือเปล่าคะ
ตัวกลิ่นเฮอใช่
โอ้โ
1 เฮอ
คือ
หเรียกได้ว่า
นะคะ
หวานหวานหน่อยอ่าใช
เป็นกลิ่นที่สาวๆต้องใช้เลยนะเฟิร์
ไปตาม
่
น
กันได้นะคะกลิ่นถ้าบอกว่าเฮ้ยพี่บะหมี่กลิ่นแบบกลิ่น
ค่ะ
กินอะไรกินเบอร์เบอรี่เฮ
ตัวหอมกลิ่นหอมจังเลยเออ
ค่
อ
ก็คือ Pearl นะคะของ
ะ ค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
Burberry นะคะ อ่ะ
เฮ้ย
อยากรู้ว่าอะไรคือสัตว์ที่เกลียดที่สุดค่ะ
ตื่นเต้น
3 2
3 2 1
แมงมุม
1แมงมุม
ทำไมคะ
ทำไมคะ
เพราะว่าอันนี้มี story มากเลยมันคือมี2
อ่ะ
story ก็คือ story แรกคือตอนอนุบาลเขาแบบว่าให้นอนเรียงกันใช่ปะแล้วทีเนี้ยแมงมุมอ่ะแมงมุมบ้านแบบตัวใสๆอ่ะมันเกาะที่หน้าแล้วเพื่อนที่นอนข้างๆเขาไม่ยอมหลับแล้วเขาเห็นแล้วเขาแปะแล้วมันตายอยู่คาแก้มเรา
โอ้โห
ใช่แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเล่นสไลเดอร์ในหมู่บ้านแล้วแมงมุมมันเป็นแมงมุมตัวใหญ่แล้วตาสีแดงอ่ะแล้วมันห้อยลงมาแบบว่าแล้วมันเหมือนพยายามจะมาอะไรเราใช่ก็เลยกลัวมากเกลียดมาก
โอ้โห
เรียกว่ามีหลาย story นะคะไม่ใช่แค่
ค่ะ
story เดียวแต่เหมือน
ก็คือเชื่อแล้วค่ะว่าเกลียดแมงมุม
จริง เกลียด
โอ้
จริง
มาก
คือแบบเหมือนมี
นะคะ
story กับแมงมุมค่อนข้างเยอะมาก
ค่ะ
จริง
เลยนะคะ feel แบบว่าสไปเดอร์แมนหรือเปล่า
อ่
เอ
แต่ชอบดูสไปเดอร์แมนนะ
ชอบดูสไปเดอร์
เอาชอบส
ใช่
แมน
ไปเดอร์แมน
จริงๆชอบดูสารคดีแมงมุมด้วยแต่ว่าไม่ชอบถ้าต้องเจอไงเราจะได้ศึกษามันไว้ไง
เอา อ๋อ
อ่า
อ๋อเผื่อครั้งหน้าเจอจะจัดการถูก
จริงเดี๋ยวเจอกันงี้
ค่ะ
<laughs> มีการศึกษาด้วย
ค่ะ
จริง
<laughs> อ่ะทีนี้อยากรู้ค่ะว่าถ้าสมมตินะคะพี่บะหมี่มีพลังวิเศษอยากจะมีพลังอะไร 3 2 1
สามสองหนึ่ง เอา
<laughs> ตอบไม่ทัน
เฮ้ยอันนี้ยากจริง
เอาใหม่ได้ปะ
อ่ะ
ให้นับใหม่
ได้อ่ะ
อ่า
อ่า
นับใหม่เลยอ่ะ
ได้ค่ะอ่ะสามสอง
3 2
พลังขอ
หนึ่ง
1
พรอะไรก็ได้
พลังวิเศษคือขอพรอะไรก็ได
ใช่เพ้ราะว่าเราก็จะไม่มีจำกัดไงเราจะขออะไรก็ได้เสกนู่นเสกนี่หรือขออะไรให้เป็นจริงก็ได้ช่วยคนนู้นคนนี้อย่างงี้อุ๊ยดูดีอ่ะดูดีเกิน
อ๋อ อื ม ค่ะ
เออก็เรียกว่ามีพลังวิเศษที่แบบสามารถช่วยได้ทุกคนเลยไม่ใช่แค่ตัวเราเองนะคะ
อ่า ใช่
ค่ะ
อ่ะ เมื่อกี้นี้พูดถึง จองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอยากถามเรื่อง
อ่า
YouTube ดีกว่าว่า
อ่า
ค่ะ
ชอบดูอะไรมากที่สุดคะแบบ channel ไหนที่ชอบดูที่สุด3 2
ก็
หนึ่ง
1
คาเลน
อ๋อ
<laughs> ใช
เพราะอะไรเพราะหล่อหรือว่าเพราะเที่ยวประเทศไทย้อะไรอย่างนี้
่ เอ ย อ่ะคือเขาน่ารักอันเนี้ยคือเป็นเรื่องที่แบบทุกคนเห็นกันเนาะใช่แล้วก็แต่ที่ชอบเลยคือเราไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวประเทศไทยขนาดเขาเลยเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาคือซอฟต์พาวเวอร์เลยเขาไปได้ยังไงในที่ที่แบบเรายังไม่เคยไปไม่กล้าจะไปอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบดูแล้วดูจนไม่หยุดอะดูจนตีสามตี
อ่าค่ะอันนี้ไม่เถียงเลยค่ะ <chuckles> ค่ะ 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 ค่ะ
อ่า
สี่อย่างเงี้ย
อ่าแล้วบอกว่าชอบพูดแบบพี่คัลแลนได้ไหม
โอ้ย <laughs> นี่ใคร
เออมีคน request มา
request คะไหนใคร
ไม่รู้เลยจริงๆ
จริงจริงๆใจฟูมาก
เอ
<laughs> feel นี้อ่ะแค่นี้ละกัน
้ ยอ่ะ
โอเคค่ะอ่ะ มาต่อที่คำถามถัดไปง่ายๆค่ะคำแรกที่ขึ้นมาในหัวตอนนี้ค่ะ 3 2 1
สามสองหนึ่ง
หิว
หิว
<laughs> ใช่
พี่นันแซวว่าน่าจะหิวจริงๆนะคะตอนนี้
หิวจริง
เออเมื่อเช้าอาจจะกินไปแค่เห็ดแหงมก็เลยหิว
เห็ดทอดเนาะ
ก็เลยหิว
แล้วโอ้
เบาๆเบาเกิน
แบบย่อยเร็วอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่ะมาต่อกันดีกว่าอยากรู้ว่าชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กขนาดนี้นะคะเพลงที่ชอบที่สุดคือเพลงอะไรคะ3 2 1
ค่ะ สามสองหนึ่ง
โลคี ของนิกิอ่ะก็คือศิลปินที่ชอบไอดอลที่ชอบเนาะ
โชว์นิดนึงได้ไหมสักนิดนึงเป็นน้ำจิ้ม
อุ๊ย
โอ้ยได้อ่ะ
น้ำจิ้ม
เออ
ได้ได้ low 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 key you ain't even got to low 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 love me
โอ้ โห โอ้โ
เขาร้องเพลงเพราะ
วันนี้
ห
จริงๆ
ละมุนอ่ะ
โอ้
เป็นผู้หญิงที่เสียงเพราะมากๆค่ะพี่
เฮ้ย
จริงเออคือแบบโดนตกหลายรอบเพราะเสียงของพี่บะหมี่คือแบบเพราะมากร้องเพราะมากจริงๆ
บะหมี่ ชอบมาก ค่ะ ค่ะ
อ่ะมาต่อกันที่คำถามถัดไปยากนิดนึงนะคะคำถามต่อไปคือเมื่อวานไปไหนมาแล้วพรุ่งนี้จะไปไหนคะ 3 2
อ่ะ สามสองหนึ่ง
นอนเมื่อวานนอนแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะนอนเพราะว่า
1
เอา
เป็นวันหยุด นานๆทีจะได้หยุดใช่
เอาเป็นวันหยุดอ๋อ
คนสร้างคำถามนะคะบอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่คำถามเดียวนะแต่ว่าสองคำถามเลย
ค่ะ คำถามซ้อนคำถามไปอีก
ถือว่า คำเดียวแต่ว่าได้สองคำตอบเลยก็คือนอนอันนี้คือนอนจริงๆเพราะว่าปกติเป็นคนที่ชอบทำอะไรตลอดเวลาเช่นพาหมาไปเที่ยวพาหมาไปวิ่งหรือว่าแบบไปเดินห้างไปหาเพื่อนอะไรเงี้ยแต่ว่า
เออ
ค่ะ
รู้สึกว่าอย่างวันนี้จะมารายการเมื่อวานก็เลยนอนอยู่บ้าน
อ่า
แล้วก็วันนี้พอถ่ายรายการเสร็จพรุ่งนี้ก็ต้องพัก
โอเคก็ไปนอน
<laughs> ใช่
ค่ะ
อ่ะมาที่การคำถามสุดท้ายแล้วนะคะสามคำที่อยากให้ตัวเองค่ะ3 2 1 ค่ะ
สามสองหนึ่ง
พยายามอดทนลุย
เก่งมาก แล้วเป็นคำด้วยนะ บางคนอาจจะแบบเฮ้ยพูดเป็นพยางค์หรือเปล่าถูกต้อง
ใช่ไหมถูกปะ อ๋อโอเค
ค่ะ
เออ พี่บะหมี่ของเราตอบเร็วสุดๆเลย
โอ้โฮ เรียกได้ว่าวันนี้ทำให้เราและแบบหลาย ๆ คนที่ดูอยู่ได้รู้จักพี่บะหมี่มากขึ้นมาก
เออ
ๆ จริง ๆ นะคะ ได้รู้ว่าพี่เขามีความสามารถหลากหลายด้านจริง ๆ นะคะ
จริง
มาถึงตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยอยากให้พี่บะหมี่นะคะ ได้ฝากผลงานให้หลาย ๆ คนเนี่ยได้ติดตามกันหน่อยค่ะ
ก็อยากจะฝากผลงานที่หมี่ตั้งใจแล้วก็ทำเองเกือบทั้งหมดเลยเกือบทุก part เลยนะคะหมี่ก็อยากจะฝากผลงานของหมี่จริงๆเลยให้ทุกคนได้ฟังมีทุกช่องทางเลยค่ะแค่ search ว่า BameeKT BameeKT นะคะตอนนี้ก็มี3ซิงเกิลแล้วเนาะแล้วก็ในอนาคตก็อาจจะมีอะไรเพิ่มขึ้นใน YouTube ก็ใช้ชื่อเดียวตลอดกาล IG Facebook
เออ
Instagram นะคะยกเว้น TikTok จะเป็นบะหมี่ กันติชาใช่ค่ะก็อยากฝากน้องๆแล้วก็ทุกๆคนที่ดูรายการนี้ด้วยนะคะ
ก็ไปติดตามกันได้นะคะ บอกเลยว่าวันนี้เชื่อว่าหลายคนนะคงแบบโดนตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สามารถไปติดตามเพลงของพี่บะหมี่ได้เนาะแต่ตอนนี้นะคะ เราขอฝากช่องทางการติดตามของพวกเรานะคะ
ค่ะ
สามารถติดตามพวกเรานะคะ ได้ผ่านทาง Facebook Fanpage นะคะ Instagram แล้วก็ TikTok Mono29 Music Station ค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของพวกเราสองคนและพี่บะหมี่ลงแล้วนะคะ กลับมาเจอกันได้ใหม่นะคะ ในรายการ Youngster idol chitchat รายการที่จะพาทุกๆคนเนี่ยไป chit chat กับแขกรับเชิญสุด Exclusive สุดๆ พร้อมกับโชว์ปังๆ มาให้ได้ชมกันค่ะ
ใช่ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ เวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มค่ะ
ทางช่อง Mono 29 Music Station และ AIS Play กด 202 ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทั้งสองคนนะคะ แล้วก็พี่บะหมี่ค่ะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่
บ๊ายบายค่
ย
ะ
ะ